ไหลบบ่าไหล่บหาแขนเลง่นแขนเล่นข้อศอกสีู่ขอศอกสีกูเล็บกูกูเล็บกูกู ผิวหนังกูลิดผิวหนังกูลิดหน้าอกดาดาหน้าอกดาดาท้องเปรุดท้องเปรุดเอวปิงกังเอวปิงกัง สะโพปิงกุลสะโพปิงกุลหัวเข่าลูตุดหัวเข่าลูตุดไหลบาหูแขนเลิงานคขอศอกสีกูและกูกูผิวหนังกูลิด Naok Dada Tong Perut Eo Pinggang sapo Pinggul Wakau Lutut Bahu Lengan Siku Kuku Kulit Dada Perut pinggang pinggul lutut